โอ้โห น่ากินมาก ทุกอย่างสุกแล้วใช้ได้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับตะโก้ข้าวโพด สูตรทำง่ายนะคะ ไม่ต้องนึ่งเลย แค่มีกระทะก็ทำตะโก้สูตรอร่อยง่ายๆแล้วค่ะ ขั้นตอนเป็นยังไงนะคะ ได้ตะโก้เนื้อนุ่มๆนิ่มๆแบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ และขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ เจ๊ปานใช้ข้าวโพดหวานแบบนี้นะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอามาฝานให้เป็นข้าวโพดหั่นแบบนี้ค่ะ เจ๊ปานใช้ข้าวโพด1ฝักนะคะ แล้วก็อันนี้แป้งข้าวเจ้านะคะ เดี๋ยวส่วนประกอบต่างๆ ว่าใส่อะไรบ้างนะคะ เจ๊ปานจะใส่ไว้ให้ในโพสต์ น้ำตาลทราย ความหวานตามชอบนะคะ เกลือเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า น้ำสะอาดนะคะ ใส่แล้วคลุกเคล้าส่วนผสมให้ละลายเข้ากันเลยค่ะ เจ๊ปานใส่แป้งไม่เยอะนะคะ เน้นเนื้อข้าวโพดเยอะๆ เราก็ใส่ให้น้ำละลาย แป้งละลายนะคะ ทุกอย่างละลายแล้วพักทิ้งไว้สักประมาณ 5-10 นาทีค่ะ และในส่วนของกะทิราดด้านบนนะคะ เจ๊ปานก็จะใช้กะทิ1ถ้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็ปรุงรสง่ายๆ ด้วยน้ำตาล ความหวานไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าความหวานไปอยู่ที่ตัวไส้ข้าวโพดแล้วนะคะ เกลือป่น เกลือป่นก็จะเค็มกว่าไอตัวที่ใส่ไส้นะคะ แล้วก็แป้ง แป้งอันนี้จะเป็นแป้งมันหรือแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ 2ตัวนี้จะทำให้ตัวกะทิเนี่ยเขาจะนุ่มๆเหนียวๆ ไม่เละ ไม่แข็งจนเกินไปนะคะ ผสมตัวแป้งกับกะทิให้เข้าเนื้อกันก่อน คนจนทุกอย่างละลายดีแล้วพักทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนให้สุกทีเดียวเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะเปิดแก๊สนะคะ ไฟกลางไปทางอ่อนประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้กระทะใช้หม้อ ใช้อะไรก็ได้เลยนะคะ ที่จะทำให้ตัวไส้เขาสุกนะคะ วางลงไปเลยค่ะ แป้งข้าวโพดที่เราเตรียมไว้ใช้ได้แล้วนะคะ ใส่ลงไปในกระทะเลย แล้วเจ๊ปานจะใช้ไม้พายนะคะ ค่อยๆกวนตัวแป้งกับเนื้อข้าวโพดเนี่ยให้เข้าเนื้อกัน เมื่อแป้งเขาเริ่มร้อนเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเหนียวงวดนะคะ เราก็กวนต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไม่หยุดมือนะคะ ตอนนี้ตัวแป้งเริ่มเหนียวงวด เนื้อข้าวโพดร้อนจนเริ่มสุกแล้วนะคะ ทุกอย่างสุกแล้วใช้ได้แล้วนะคะ นำเนื้อข้าวโพดที่ได้นะคะ มาตักใส่ในพิมพ์เลยค่ะ จะใช้พิมพ์ที่เป็นถ้วยๆก็ได้นะคะ หรือใบตองได้หมดเลยนะคะ เจ๊ปานสะดวกให้เป็นพิมพ์แบบสี่เหลี่ยมแบบนี้ เดี๋ยวเราจะได้หั่นแบ่งได้ง่ายๆค่ะ เกลี่ยไส้ข้าวโพดให้เสมอกับพิมพ์เลยนะคะ และเราก็มาทำกะทิราดนะคะ ที่เตรียมเอาไว้ ใช้ไฟอ่อนเช่นกันนะคะ ใส่กะทิลงไปในกระทะทั้งหมดแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆกวนนะคะ ให้กะทิเนี่ยเขา ร้อนสุกนะคะ กะทิเริ่มร้อนสุกเหนียวแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะคะ นำหน้ากะทิที่ได้นะคะ นำมาราดใส่อีกชั้นหนึ่งเลยค่ะ น่ากินมาก เกลี่ยให้เนื้อกะทิเขา พอดีเสมอกับตัวไส้นะคะ ใส่ให้ชุ่มๆเลย อร่อย เขย่าให้ทั้งหมดเขาเสมอกันนะคะ เราจะได้รอให้เขาเนี่ยเซตตัวก่อน และตอนนี้นะคะ ตะโก้ก็เซตตัวแล้ว เจ๊ปานก็จะตัดแบ่ง ถ้าเป็นแบบทรงนี้มันก็จะตัดแบ่งง่ายๆเลยนะคะ หรือว่าถ้าใส่เป็นถ้วยก็กินในถ้วยได้เลย ในกระทงใบตองอะไรก็ได้นะคะ ตักออกมาเป็นชิ้นๆ โอ้โห น่ากินมาก อันนี้เนื้อเนื้อเลย เท่านี้ก็ได้ตะโก้ข้าวโพด สูตรอร่อยทำง่ายๆ ใช้เวลาน้อยมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนก็ง่ายด้วยนะคะ วัตถุดิบน้อยมาก หน้าตาน่าทานแบบนี้เลยนะคะ โอ้ย เดี๋ยวเจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ หอมมันกะทิ หอมข้าวโพดหวานๆ เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าเป็นขนมไทยที่ทำง่าย เสิร์ฟ โอ้โห คนในบ้านทำแบบแค่ฝักเดียวนะคะ ข้าวโพด เท่านี้ก็ได้ขนมไทยน่ากินน่ากินแล้ว ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูขนมไทยทำง่าย ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ